นี่ แม่ไปเอามาจากไหนเยอะขนาดนี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะแม่ ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างปกติค่ะ
ไอ้ ไม่ได้นะพี่ว่าพี่โทรหาร้านดีกว่า
โหทำไมพี่พลอย คือร้านส่งมาให้เราแล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นของบ้านเราสิ
พี่ว่าไม่ใช่หรอก พี่ว่าร้านต้องมีความผิดพลาดอะไรแน่เลย เดี๋ยวมานะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนเงียบกันหมดน่ะ นี่ วันนี้วันเกิดแม่นะ
เออ แม่คะ ไม่มีอะไรหรอก คือ พี่พลอยเขาติดเคลียร์งานด่วนนะคะ เราปาร์ตี้กันแค่นี้ก็ได้เนอะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวแม่กินขนมก่อนไหมคะ กินขนมก่อนนะแม่ อ้าว
อืม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะ หม้อดินที่มาส่งบ้านเลขที่ ห้าห้าห้าทับหนึ่งหนึ่ง ส่งถูกต้องไหมคะ
ที่อยู่ถูกต้องนะคะ
เอ่อ แล้ว ของในหม้อค่ะ เปลี่ยนจากขนมเป็นเงินเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ ออเดอร์เปลี่ยนจากขนมเป็นเงินค่ะ ข้างในมีจดหมายด้วยนะคะ ลูกค้าได้เช็คไหมคะ
เอ่อ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แสดงว่าเป็นความคิดแม่เหรอ แม่จะทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
ก็แก เดี๋ยววันนี้เนี่ยกินขนมนมเนยเต็มที่นะ วันนี้วันเกิดแม่ฉันเอง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อเออ
งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
เออ
ไว้มาหาใหม่
มีธุระ
อ้าวทำไมทำไมรีบกลับกันล่ะ
สวัสดีครับแม่
อ้าว
<laughs> เออคือ แม่คะ พอดีว่าเพื่อนๆน่ะติดธุระไม่เป็นไรเนอะ
อืม ก็ต้องให้เขากินเค้กก่อนสิ
โอ๊ย มันไม่ทันแล้วแม่ไม่เป็นไรหรอก อะไรนะ
อ้าว
แม่คะ
จ้ะ
หนูมีเรื่องจะบอกค่ะ
เงียบไปเลยนะ พี่อยู่เงียบๆไปก็ดีแล้วพูดมากทำไม พี่ ฉันแบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่งเลย พี่อยากใช้อะไรก็เอาไปใช้เถอะ
จะบ้าเหรอไอ้ นี่มันไม่ใช่เงินเรานะ คิดว่ายังไงเราก็ต้องเอาไปคืนอะ
ไม่อยากได้ใช่ไหม ไม่อยากได้ก็เอาเงินคืนมา อุ้ย แม่คะเดี๋ยวแม่เข้าไปพักผ่อนในบ้านก่อนดีกว่าเนาะ ทำอะไรของพี่เนี่ย
ไอ้ เห็นจดหมายปะ
จดหมายอะไรอ่ะ
ก็จดหมายที่แม่เขียนไง
ฮะ ไม่เห็นอ่ะคนอย่างแม่เนี่ยนะเขียนจดหมายอ่ะ
โอ๊ย
เป็นอะไร โอ้
จากใจแม่ตาบอดคนนี้ แม่อยากบอกกับลูกทั้งสองว่า แม่เหลือชีวิตอีกไม่นานแล้วนะ แม่เลยตัดสินใจเอาเงินทั้งหมดให้กับลูกๆ และหวังว่าลูกจะจัดการกับชีวิตตัวเองให้ดีนะ หวังว่าของขวัญที่แม่ให้ลูกไป ลูกๆจะมีความสุขนะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะ แม่มีความสุขมากเลย แม่รักลูกทั้งสองนะ จากแม่พึ่ง
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอย แม่ตกเตียงอ่ะรีบพาแม่ไปหาหมอเร็วไปเร็ว
คุณหมอคะ แม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะ
แม่ของคนไข้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับ
แล้วคุณหมอช่วยรักษาได้ไหมคะ
จริงๆ คนไข้ท่านเนี้ยเคยมาที่โรงพยาบาลแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าเลือกที่จะไม่รักษาต่อ เพราะยาที่ต้องใช้รักษาเนี่ยต้องส่งมาจากต่างประเทศ ค่าใช้จ่ายก็เลยค่อนข้างสูงนะครับ คนไข้ก็เลยเลือกที่จะไม่รักษาต่อครับ
แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
ค่ายารักษารวมกับค่ารักษาอยู่ราวๆประมาณสองแสนบาทครับ ยังไงหมอขอตัวไปดูคนไข้ท่านอื่นก่อนนะครับ
พี่เราจะทำยังไงกันดีอะแม่จะจากเราแล้วอะ
ก็คงต้องรักษาแหละ แกลองอ่านนี่ดู